สุดท้ายอยู่ที่ราคาจำหน่ายนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราได้ทำการรีวิวก่อนเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ดูซิว่าอัลเมร่าใหม่นั้น นอกจากติดอาวุธด้านออปชั่นและการตกแต่ง รวมถึงเครื่องพันเทอร์โบนั้นจะมีราคาที่เย้ายวนขนาดไหนครับ ไปชมกันเลยครับ
รุ่นเริ่มต้นรุ่น E ราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท รุ่น อี แอล ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น V ราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่นท็อป VL ที่รีวิวอยู่นี้ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
การปรับโฉมคราวนี้ถือว่านิสสันปรับมาดีนะครับ อุปกรณ์ฟังก์ชันต่างๆ ทุกเกรดตกแต่งมาพร้อมกับถุงลมนิรภัย หก จุด เพิ่ม Cruise Control และมาก่อน จี ที อาร์ และทุกรุ่นในประเทศไทยสำหรับรถจำหน่ายนิสสันกุญแจแบบใหม่นะครับ ดีไซน์ใหม่ล่าสุด สามารถที่จะสตาร์ทเครื่องยนต์ได้จากดอกกุญแจครับ เป็นรถยนต์อีโคคาร์ที่มีระบบความปลอดภัยพรีเมียมล้ำสมัย ต่อเนื่องจากโฉมที่แล้ว ระบบความปลอดภัยเตือนจุดอับสายตาที่กระจกมองข้าง ระบบเตือนเมื่อถอยหลังออกจากช่องจอด อาร์ ซี ที เอ มีกล้องมองรอบคันและในโฉมใหม่นี้ได้เพิ่มอีก สาม ระบบด้วยกัน อันดับแรกนั้นก็คือระบบเตือนลมยางอัตโนมัติ เราสามารถเช็คลมยางได้ที่หน้าปัด ระบบเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติ และระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน Lane Departure Warning โดยจะมีกล้องอยู่ที่ด้านบนกระจกหน้า ดีไซน์ประจำรุ่นนั่นก็คือ V Motion กระจังหน้ารูปตัว V ตัว V ของตัว อัลเมร่า ใหม่นั้น ตัวขอบนั้นจะเกือบไปติดที่ไฟหน้านะครับทำให้เป็นตัว V Motion ขนาดใหญ่ ดูมีความเป็นสปอร์ตยิ่งขึ้น และด้านหน้าตกแต่งวัสดุสีดำเงา แล้วก็แถบลายโครเมียม
โลโก้ใหม่ ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบ แอล อี ดี ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง
รุ่นที่นำมารีวิวในวันนี้เป็นรุ่น วี แอล รุ่นท็อปครับ เห็นได้ว่าด้านบนนั้นจะไม่มีเสาอากาศ
เพราะฝังที่กระจกหลัง
แต่ถ้าท่านเห็นหลังคาสีดำแล้วก็เสาอากาศแบบครีบฉลามสีดำนั้นเป็นรุ่นตกแต่งนะครับ เป็นชุดแต่งพิเศษ ฝากระโปรงท้ายก็จะไม่มีสปอยเลอร์สีดำนะครับ ตรงนี้ให้เห็นโฉมเป็นรุ่นมาตรฐานในรุ่นท็อป วี แอล ครับ ก็ตกแต่งในสไตล์สปอร์ตเช่นกัน ล้อมกรอบไฟท้ายด้วยสีดำเงา
ไฟท้ายแบบ Signature Light พร้อมไฟเบรกแบบ แอล อี ดี
ด้านล่างนี้จะเห็นว่ามีครีบกันชนแต่งเป็นลายเคฟลาครับ
ล้อ ร้อยสิบห้า นิ้ว ขนาดยาง หนึ่งเก้าห้าทับหกห้า อาร์ สิบห้า
เปิดท้ายออกมา จะมีความกว้างของห้องสัมภาระใส่จุของได้มาก ใต้พื้นห้องสัมภาระไม่มียางอะไรนะครับ เป็นชุดซ่อมแซมยางฉุกเฉิน เก็บงานได้เนียนนะครับ มีวัสดุบุอยู่ที่ใต้ฝากระโปรงท้าย
ท่อยางเก็บงานเรียบร้อย พวงมาลัยปรับขึ้นปรับลง เลื่อนดันไปข้างหน้าแล้วก็ดันมาสู่ตัวผู้ขับขี่ได้ปรับได้ถึงสี่ระดับครับฉะนั้นจึงได้ท่านั่งที่เหมาะกับแต่ละท่าน เบาะปรับเป็นนวลเป็นเบาะหนัง นิสสันได้เก็บรายละเอียดจากโฉมที่แล้วคือนั่งทางไกลแล้วสั่นสะท้านน้อยทำให้เราไม่รู้สึกเมื่อยล้ารวมถึงรายละเอียดของวัสดุบุนุ่มนะครับแล้วก็วัสดุหุ้มพวงมาลัยก็มีรายละเอียดที่เป็นหนังเกรดดีพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันและตรงนี้ก็คือโลโก้นิสสันใหม่ก็มาด้วยเช่นกันวัสดุด้านข้างนี้เป็นพลาสติกนะครับไม่ใช่วัสดุบุนุ่ม ตอนนี้ผมอยู่ในท่านั่งตามสไตล์ของผมนะครับก็ ตรงข้างคอนโซลเกียร์นั้นก็จะเอียงหน่อยก็จะไม่ดันขามากและที่เพิ่มเติมเข้ามานั่นก็คือฟังก์ชันของสมาร์ทโฟนนะครับมีที่ชาร์จสมาร์ทโฟนแบบไร้สายตรงนี้มีช่อง ยู เอส บี ให้หนึ่งจุดพร้อมกับช่องไฟ ปุ่ม Start ก็อยู่ถนัดมือมี Shift Lock นะครับเมื่อเราจอดแล้วไม่ต้องเข็นมี Shift Lock ปลดเป็นเกียร์ว่างให้ครับ การตกแต่งที่คอนโซลตรงนี้เป็นสีพาสเทลเป็นสีน้ำเงินเข้มล้อไปกับที่แผงประตูทั้งด้านหน้าด้านหลังแผงประตูด้านข้างตกแต่งใหม่เป็นวัสดุหนังสีดำส่วนตรงกลางนี่ล้อไปกับที่คอนโซลเป็นสีน้ำเงินเข้มขึ้นเหมือนกึ่งๆน้ำเงินเหมือนสีพาสเทลนะครับตรงกลางเป็นลายอลูมิเนียมด้านแล้วก็มีคำว่าอัลเมร่าสลักอยู่ตรง ส่วนที่เป็นคล้ายๆกับเคฟลานะฮะเป็นงานละเอียดขึ้นนะครับ วัสดุบุนุ่มมีความนุ่มกว่าเดิมนะครับเดินด้วยด้ายสีลักษณะเดียวกับสีพาสเทลตกแต่งลายเคฟลาที่แผงประตูด้ามดึงนี้เป็นโครเมียมมีช่องเก็บเศษสตางค์แล้วก็ช่องวางแก้วน้ำด้านข้างนะครับกว้างพอสมควรการตกแต่งที่แผงประตูด้านหลังนั้นก็จะตกแต่งเช่นเดียวกับแผงประตูด้านหน้าด้ามเบรกก็ยังเป็นด้ามเบรกมือนะครับไม่ได้หุ้มหนังแต่ด้านบนนี้ที่กดเป็นโครเมียม ระหว่างกลางนี้มีช่องวางแก้วน้ำก็อาจจะดูเป็นขนาดเล็กนิดนึงครับ กรอบกระจกตรงนี้เป็นกรอบกระจกแบบไร้ขอบ เด่นมากตรงนี้ชอบก็คือเรื่องของระบบนี่นะ SOS เมื่อเราเกิดอุบัติเหตุหรือว่าต้องการความช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับจะอยู่ด้านบนนี้หน้าจอเครื่องเสียงเป็นระบบสัมผัส
การเชื่อมต่อไร้สายผ่านสมาร์ทโฟน ระหว่างผู้ขับขี่และรถ
แอปพลิเคชัน NissanConnect Services นะครับนี่คือเป็นหน้าจอหลักจะเห็นว่ามีรูปรถยนต์นะครับมี แสดงสถานะว่าประตูรถล็อกนะครับระยะทางที่เดินทางจนกระทั่งน้ำมันหมดถังนะครับสถานะรถยนต์โชว์ไม่ไม่พบปัญหาใด การมีการเฝ้าระวังปล่อยการขับขี่นะครับ ขอโชว์วิธีการนำทางไปยังรถยนต์ แตะที่รูปรถนะครับ จะเห็นว่าจะมีปุ่มเส้นทางไปยังรถยนต์ซึ่งจะนำพาไปทาง Apple Map แล้วก็ Google Map ครับกรณีนี้เดี๋ยวเรากดยกเลิกแล้วก็เรากลับไปที่หน้าจอหลักครับ ขอนำท่านไปที่หน้าจอควบคุมระยะไกลซึ่งจะเห็นว่าจุดสามจุดข้างๆรูปกุญแจนะครับ จะเห็นว่ามันมีการสั่งการทั้งเปิดไฟหน้าแล้วก็ทั้งไฟและแตรนะครับปลดล็อกประตูล็อกประตูแล้วก็เครื่องยนต์ตอนนี้ขอสาธิตการกระพริบไฟหน้าครับ กดที่ปุ่มไฟนะครับ เครื่องจะส่งสัญญาณ อินเทอร์เน็ตไปยังระบบคลาวด์นะครับแล้วก็จะส่งสัญญาณกลับมาที่ตัวรถเพื่อสั่งการนะครับ จะเห็นว่ามีไฟกระพริบ โอเคขณะนี้สถานะรถเนี่ยล็อกอยู่นะครับ ขอสาธิตการปลดล็อกประตูครับ กดที่ปุ่มปลดล็อก และจะต้องเอ่อใส่ป้อนรหัสความปลอดภัยนะครับสี่หลัก รอสัญญาณ เพื่อควบคุมรถนะครับจะเห็นว่ารถปลดล็อกแล้วก็กระจกมองข้างกางออก โอเคปลดล็อกสำเร็จนะครับ ขั้นต่อไปขอสาธิตการล็อกรถครับ เช่นเดียวกันว่ามีคำเตือนว่าไม่มีลูกกุญแจถูกทิ้งไว้ใน ไว้ข้างในรถเราดำเนินการต่อครับ ไปครับป้อนรหัสความปลอดภัย โอเค ล็อกรถสำเร็จครับ สุดท้ายขอสาธิตการ สตาร์ทเครื่องยนต์จากระยะไกลครับ ครับจะสังเกตว่าหลังจากเครื่องยนต์สตาร์ทแล้วเนี่ยจะมีการนับย้อนหลังสิบนาทีนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีการกลับมาที่รถหรือสั่งใดๆเนี่ยภายในสิบนาทีรถจะดับเครื่องเองแต่ว่าในกรณี เจ้าของแอปพลิเคชันสามารถสั่งดับเครื่องยนต์ก่อนสิบนาทีก็ได้นะครับ ใช่ครับแล้วก็เราจะกดรหัสความปลอดภัยอีกรอบหนึ่ง การสั่งสตาร์ทเครื่องยนต์นี้ จะสั่งการได้สองครั้งนะครับหลังจากสองครั้งก็จะต้องรีเซ็ตด้วยการสตาร์ทรถ หนึ่งครั้งโอเคขอบคุณมากครับ
ที่เท้าแขนระหว่างเบาะคู่หน้าเป็นวัสดุบูนุ่มใช้วัสดุค่อนข้างหนาครับแต่ว่ากล่องวางของก็เล็กไปนิดนึง ด้านหลังของเบาะผู้ขับขี่ไม่มีช่องเสียบเอกสาร ช่องเสียบเอกสารจะมีเฉพาะฝั่งด้านซ้ายเบาะผู้โดยสารเท่านั้น ด้านหลังมีช่อง ยู เอส บี แต่ก็ไม่มีที่วางแก้วน้ำระหว่างเบาะหลัง แล้วก็รวมถึงไม่มีที่พนักพักแขนด้วยครับ ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตร จะให้ดูว่าเอกลักษณ์แล้วก็จุดเด่นของนิสสัน อัลเมร่านั้นก็คือพื้นที่ด้านหลังนั้นกว้าง พื้นที่เหยียดขาสบายดูช่วงขาของผมนะครับ เบาะหน้านี่ผมปรับตามที่ผมขับมาในสไตล์ relax แล้วได้ทัศนวิสัยที่เคลียร์ ดังนั้นเนี่ยจะเห็นว่าพื้นที่ด้านหลังเนี่ยเหลือที่วางขาค่อนข้างเยอะนะครับ พื้นที่บนเพดานเหนือศีรษะผมนั้นก็จะเหลืออยู่หนึ่งกำปั้นเท่านั้นนะครับ แล้วก็นั่งสบายไม่อึดอัด
เครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ หนึ่งร้อย แรงม้าที่ ห้าพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบสอง นิวตันเมตร ที่ สองพันสี่ร้อย ถึง สี่พัน รอบต่อนาที
ขุมพลัง หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบ เซตอัตราประหยัดเชื้อเพลิงหรือว่าอัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตร พันเทอร์โบนั้นก็เพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันในการเร่งแซงในการเดินทางไกล ซึ่งจำเป็นอย่างมากแม้ว่าช่วงล่างนั้นก็จะลักษณะของสปอร์ตมีการกระด้างบ้างเล็กน้อย แต่ก็โดยทั่วไปถือว่านั่งสบายนะครับ ไม่ต่างจากโฉมที่แล้ว ทราบราคาจำหน่ายกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ฉะนั้นเหลืออีกสิ่งหนึ่งนั่นก็คือไปทดลองนั่งและทดลองขับด้วยตัวของคุณเองครับ ว่าออปชั่นที่อัลเมร่าใหม่เสริมเติมเข้ามารวมถึงหน้าตาไปดูความจริงว่าถูกใจคุณมากน้อยแค่ไหน และแน่นอนว่าสำหรับ Drive Tripper ก็ต้องมีการเดินทางไกลทดสอบทางไกลกันอีกครั้ง ขอบคุณสำหรับการติดตามผมพี่ชัยมุนจัด Drive Tripper สวัสดีครับ